สวัสดีจ้า ดิฉันก็ชื่อทอมสันตติกุลหรือว่าอีทอมควายนะคะ ชื่อว่ากชกรบุญรายนะคะ เป็นนักข่าวตกอับค่ะ เมื่อก่อนตอนอยู่ก่อนที่จะมีโควิดนะคะ ดิฉันก็เป็นนักข่าวประจำสำนักข่าวแห่งหนึ่งค่ะ คอยอ่านข่าวนะนั่งเป็นหมีควายอยู่ที่หน้าช่องนะคะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานด้วยความที่โง่แอนเสลอนั่งมนอกมโนค่ะ อีฉันก็ตกงานนะคะ อ่านข่าวผิดพลาดนะคะ แล้วทำแผ่นทอมแก่ที่ขี้เหร่มากแต่งยังไงก็ไม่ขึ้นค่ะนะคะ เพราะว่าหนังหน้าสารรูปอ้วนเป็นหมีควายค่ะ FC เจ้าขานะคะ หลังจากนั้นพอโดนไล่ออกจากการเป็นนักข่าวนะคะกชกรบุญลายก็แปลงร่างมาเป็น สันตติกุลนะคะ ก็มาเกาะคดี สมพู่นะคะ ก็ถือโอกาสเข้าไปหาผู้เสียศูนย์นะคะก็ไปเลียง่ามตีนผู้เสียศูนย์นะคะ ก็พยายามนู่นนี่นั่น มีร่างสองเป็นชื่ออีน้องโลดนะคะ ก็คืออีสันตติกุลนี่แหละค่ะ FC เจ้าค่ะตอรดตอแหลยังไงคือตอโกหกตอรดตอแหลไม่เนียนนะคะ ก็ช่วงเข้าไปใหม่ๆก็งัดกับใหม่สารวันนะคะเพราะเป็นอวตารเหมือนกัน แต่ด้วยความที่โง่เหงาเขาเบาปัญญาสู้ใหม่สารวันไม่ได้ก็เลยไปกราบตีนขอโทษขอขมาใหม่สารวันแล้วก็จะได้พอเลียง่ามตีนใหม่สารวันนะคะ หลังจากนั้นก็เกาะ เคยทะเลาะกับไอ้แคะหมาแคะนะก็ด่ากันไอ้หมาแคะก็ไปค้นทะเบียนราษฎร์ของอีเมียอีทอมสันอีกชกรบุญลายนะอีนกพิราบนะคะ ก็เอาไปให้แม่อึ่งนะช่วยกันไปฟ้องมันเพราะตอนนั้นมันเอารูปอึ่งไปแขวนนู่นนี่นั่นปรากฏว่าอีนกพิราบก็มารับทราบข้อกล่าวหานะคะ แล้วบอกว่าไม่ใช่สันตติกุล ไม่ใช่กชกรบุญลายค่ะอีสันเป็นแค่เมียมันนะคะ ที่มันใช้ดิวโดเป็นผัวนะคะ แล้วก็ยืมบัญชีนะคะ เวลาสั่งของโอนของที่ไอ้หมาแค่เอาให้จิกตี ไปฟ้องมันที่เต่างายนะคะ ก็เลยหลังจากนั้นก็เลยอ้าวฟ้องผิดคนก็ไม่เป็นไรนะคะอีฉันก็รออยู่ว่าจะฟ้องอีสันตติกุลอีกชกรบุญลายนะคะเพราะเห็นมันบอกว่ามันจะฟ้องจิกตีก็รออยู่นะคะสันควายนะ ตอนนี้สันควายก็หลอก FC มานะคะ จนแม่ของน้องจับได้ว่าอีสันควายมันเป็นอวตารมันก็จะให้เป็นเรื่องระหว่างเป๋น้ำแดงกับสันตติกุลแม่จะเลือกใครปรากฏเขาเลือกนะคะ แม่เขาเลือกคนที่ มีหน้ามีตานะคะ ซึ่งเป็นแอดมินสมัยอีสันตติทอมนะอีทอมควายนะคะอีกชกรบุญลายนี่ก็โกรธมาก เพราะว่าใช้ความตอหลดตอแหลอุ้ยแต่อีนี่มันเก่งนะคะ FC เจ้าค่ะอีนี่มันเก่งในการมนอกมโนในการเขียนนะคะ เพราะว่ามันก็อย่างว่าเนาะเรียนเขียนข่าวเรียนข่านสร้างมนอกมโนทำคอนเทนต์มานะคะก็หลังจากนั้นนะคะก็ช่วงที่ไปเกาะง่ามตีนผู้สูญเสียนะคะ ก็มาเกาะง่ามตีนจิกตีนะคะบอกว่าป้าคะป้าคะป้าร้องเสาไฟฟ้ามาเดี๋ยวผมเขียนจดหมายเปิดผนึก ช่องมันก็เลยเติบโตขึ้นมาค่ะไม่ว่าเสาไฟฟ้าบ่อบาดาลนะคะ ของไอ้สองคนผัวเมีย สวนมะละกอนะคะ ข้างบ้านลุงซาวก็อีสันตดีควาย อีทอมควาย อีกชกรบุญลายก็เกาะ ป้าจิกตีมาตลอดจนช่องขยับขยายขึ้นไปเกือบได้ช่องถึงหมื่นจนปัจจุบันนะคะ หลังจากนั้นก็ไปเลียหำเลียไข่ของไอ้หมาขี้เรือนดีกันค่ะเพื่อจับมือกันที่หวังจะทำลายจิกตีเพราะเห็นจิกตีสวยและฉลาดนะคะพากันลุมฟ้องจิกตีรวมทั้งเมียอีต่างด้าวอีลมพัดลุมเพจัดเต็มนะคะ หรือว่าช่องไอ้ขี้คุกนะคะ ไอ้สมเพศจังไรนะคะ จังไรพาณิชย์นะคะ นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ให้อีชนีนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะอีชนีก็มีตกเป็นจำเลยของเสากล้วยแล้วก็ของเจ้าแม่ตลาดนัดนะคะ และเมื่อล่าสุดนะคะ วันที่3ที่ผ่านมาอีนางชนีพร้อมพี่สาวนะคะ พี่สาวนี่ก็หีไวนะคะ ได้ใครก็ได้ไปโรงพักไหนก็จับทำผัวนะคะ มาเต่างายก็จับทำผัว ไปไหนก็จับร้อยวงร้อยเวรหรือว่าคนในเครื่องแบบทำผัวทำเป็นนิ่มๆนะคะ แต่เวลาถึงเวลานั้นอ้าขานะตอนนี้ก็ตกเป็นจำเลยทั้งพี่ทั้งน้องนะคะ ล่าสุดวันที่2กรกฎาคมนะคะ ที่รัชดาเธียเตอร์นะคะอิชนีน้อยก็โดนผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นไอ้ขี้คุกหรืออีนางมดงามนะคะ โดยมีอีหมูคนลาวนะคะ อีหมูลาวช่องอวตารควบคู่ไปกับอีสันเมื่อก่อนพวกนี้ก็กัดกันค่ะ เป็นช่องเล็กและช่องเศษสวะนะคะ อย่างนี้ไม่มีแสงมีเสียงไม่ว่าจะไปเกาะผู้สูญเสียนู่นเนี่ยผลสุดท้ายตอนนี้อยู่แก๊งเดรัจฉานกับไอ้แก๊งหมาขี้เรือนนะคะ รวมทั้งไอ้สายน้ำพวกนี้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะรวมทั้งพวกอีจังลงจังไรตอนนี้นะคะ โอ้ยอวยกันก็ไปหลอกลวง FC ที่แบบว่าพอจะมีเงินแต่สมองควายๆนะคะที่แบบว่ามีความ น่าจะเป็นโรคจิตนะคะ ใช้เงินเอาไว้เสี้ยมให้คนนู้นคนนี้ทะเลาะกันรวมทั้งเมื่อก่อนอีมดงามก็เหมือนกันค่ะอีมดงามก็เมื่อก่อนก็จำเป็นจะเป็นเหมือน FC สายบุญนะคะ อยากทำบุญนู่นนี่นั่นเพราะตัวเองชีวิตอาภัพเกิดมาก็ใช้หอยเป็นเครื่องมือหอยอันเดียวไปได้ทั่วโลกสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างให้อีผออีแม่นู่นนั่นก็อยากจะทำบุญนะคะเพื่อเกิดชาติหน้าเผื่อเกิดมาจะได้ไม่ต้องใช้หอยทำบุญเพราะทุกวันนี้ก็พาผู้หญิงไทยไปขายแล้วแบ่งเปอร์เซ็นต์กันนะคะก็คือขูดเลือดกับปูนะคะ หรือค้ามนุษย์ทำบาปแล้วเงินบาปมาทำบุญนะคะเงินตกที่ไหนก็เดือดร้อนที่นั่นตกวัดไหนพระเพื่อก็ซวยไปหมดนะคะเพราะว่าความอัปปีจังไรของสายบาปนะคะ ซึ่ง ไปเข้ากลุ่มอยู่กับพวกไอ้หมาขี้เรื้อนไอ้แคะนะคะ รวมทั้งอีเมียต่างด้าวนะเมื่อก่อนก็ได้ผัวเจ๊กนะผัวเจ๊กทะลวงซะลูกออกมาหลายคนแล้วผัวก็ทิ้งไปเพราะอีนี่รูโบตั้งแต่สาวๆนะคะขี้เหร่เตี้ยหม้อต้อนะคะ โอ้เป็นแม่ค้าหลังจากผัวทิ้งก็เป็นแม่ค้าหาบเร่นะคะขายทุกอย่างจนได้ผัวมาอีก108คน100คนที่9ก็คือได้ไอ้ต่างด้าวแก่ๆกะโหลกกะลาจะ70อยู่แล้วนะคะ ที่เมียหลวงเขาไม่เอาลูกเขาไม่เอาจับพลัดจับผลูข้ามน้ำทะเลมาอาศัยผืนแผ่นดินไทยอยู่ กินเงินคนชรากินเงินรัฐบาลอยู่นะ ถ้าไอ้เฮียนี่ตายนะอีลมพัดลมเพนจัดเต็มนี่ก็หมดสภาพนะคะ ตอนนี้พวกนี้ก็คือตอรดตอแหลอยากจะรวมกลุ่ม อยากจะมีชื่อเสียงมีหน้ามีตา เพราะตั้งแต่เกิดมาชีวิตก็ไม่ได้เหมือนจิตตีนะคะที่เป็นลูกข้าราชการเรียนก็สูงสวยก็สวย จากเป็นนางงามก็ได้เป็นนะคะ เรียนการศึกษาก็ดีนะคะ พาไอ้พวกเดรัจฉานนี่พากันรุมฟ้องร้องจิกตีนะคะ 12 คดีจิกตีก็สู้มาด้วยมันสมองและสองมือพร้อมกับมี FC ให้กำลังใจนะคะ FC พลังรักทีมบรรทักประส้มสารแนแล้วก็ FC ใจบุญอีกหลาย ๆ ท่านนะคะ <laughs> นี่คือนิทานนะคะ นิทานเรื่องนี้สนุกสนุกนะคะ ยืนเล่านะริมหนองหานนะคะ และตอนนี้นะคะอีสันตติกุลอีสันตติเซียมนะคะพยายามเสียมนะคะ โอ้ยเป็นร้องเรียนเฉาก๊วยร้องนู่นนี่นั่นเพราะเฉาก๊วยก็เป็นข้าราชการ ก็ให้อิชนีน้อยแห่งศาลพระการนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนก็ทำงานร่วม Facebook กับใหม่ชลวันนะคะ หลังจากที่ใหม่ชลวันรู้ว่าอิชนีน้อยคบไม่ได้คดีเยอะแยะนะติดคุกติดตารางมาเยอะแล้วก็ปากตอโหลดตอแหละก็เลยเลิกไม่คบกันกับอิชนีน้อยก็ไปคบอีสันแต่ติกุลว่าอีสันนี่ไม่ได้เทียบรุ่น อยากจะเทียบรุ่นใหม่ชลวันแต่โง่กว่าขี้เลกว่าเป็นควายนะคะโง่ให้อีโรสออกมาพูด ซึ่งจริงๆก็คืออีสันนะไม่เนียนนะโกหกไม่เนียนหลังจากนั้นอีโรสก็หายสาบสูญไปเลย ก็คืออีสันตติควายค่ะนี่ไงคะ FC ควายๆของมันก็ไม่มีความคิดไม่มีความเอะเลยว่าอีสานนี่ชอบแขวนนะอีจิกตีอย่างงู้นอย่างงี้โอ้อีปอบเป็ดอย่างงู้นอย่างงี้ซึ่งไม่มีมูลความจริงแล้วก็อวยเอแคะนะและล่าสุดนะคะไม่มีเงินไปประกันนะอีชะนีนี่ก็ฝานอมขมกลืนหลอกลวงเงินไอ้หัวล้านขี้คุกนะกับอีมดงามเพราะอีลาวมณีวันอีหมูนี่ก็เขาแฉมันก็คืออีวตารที่โง่ๆควายๆนะคะอยากหิวแสงช่องเล็กๆกระจอกอ่ะก็มีอีดาลินนี่ก็ไปขายกีที่มาเลนะอีซินดี้ก็ขายตูดอยู่ที่เบลเยียมนะคะ นิทานเรื่องนี้นะคะ ก็นี่ค่ะแก๊งเดรัจฉานตอนนี้นะก็ฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีจังไรเอออีอ้วกอีเอิกถอยได้ถอยเถอะเอาเงินไปเที่ยวผู้ชายยังจะมีความสุขตัวเองกว่าเพราะว่ากว่าชีวิตจะมาถึงตรงนี้ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปลำบากบ้านปลายชีวิตมาเที่ยวเมืองไทยนั่น หาความสุขให้ตัวเองนะนะ ดีกว่ามายุ่งวุ่นวายกับพวกเดรัจฉานเอาเงินไปจ้างมันไปรังแกเด็กหญิงกล้วย ไม่มีประโยชน์นะเลิกโง่ได้แล้วนะคะ จิกตีก็จะมาเล่านิทานให้ฟังเบาๆเป็นอุทาหรณ์นะคะ ชีวิตที่เหลืออยู่นะ เดี๋ยวก็เที่ยวไซมีความสุขกลับไปก็ตกระกำลำบากหรือว่าจะอะไรอีกไม่มีใครรู้ ไม่ต้องมาสร้างภาพหรอกว่าสวยแล้วรวยมาก หรือแก่แล้วรวยนะจ๊ะอ้วกเอ้ยอ้วก ถ้ารวยก็เอาเวลาอยู่กับลูกหลานเยอะนานๆจะได้แหกหีหยุดงานนะคะกว่าจะนวดกระป๋องกระปูหรือทำอะไรก็ทำไปเหอะไม่มีใครว่า แต่ว่าใช้เงินให้มันมีประโยชน์นะ อย่ามาจองล้างจองผ่านทำลายกันให้คนนู้นคนนี้ไปกลั่นแกล้งเด็กหญิงกล้วย ซึ่งจริง ๆ มันจบไปแล้วนะ ให้เขาได้มีชีวิตเป็นของเขาเหอะเขายังไม่ไปยุ่งชีวิตกับพวกเธอเลย เกาะชีวิตเกาะเรื่องลูกเข้ามาก็จนได้มีช่องมีแสงกันหมดแล้วก็พอเหอะนะ อย่างโง่ ให้พวกไอ้แก๊งไอ้แคะไอ้สายน้ำมีคอนเทนต์นะถ้ารวยจริงนะไม่ต้องมาหิวแสงในยูซูเปอร์หรอกไปหิวแสงดูในบาร์โฮสนู่น <laughs> นะคะสำหรับอันนี้นะคะอีสานตติกูลอีกจกรบุญลายอีทอมแก่นะช่องสารตติกูลนะคะเป็นอวตารที่ไร้คุณภาพ ตอนนี้ก็ได้แต่เห่าเห่าหอนๆเขียนนู่นเขียนนี่เพราะว่าไม่มีปัญญานะคะ หาข่าวมันเจ๋งๆหน่อย ให้มันได้สักครึ่งหนึ่งอวตารที่มันดีๆมีนะคุณภาพมันไม่ใช่โง่กระหลักกระลานั่งวันๆนั่งเห่าหอนเสี้ยมเป็นไงล่ะ ตอนนี้ดูแลอีชะนีด้วยนะ เกือบหาเงินประกันตัวไม่ทันวันที่2อ่ะ แล้ววันที่3ได้ข่าวว่าเรียกเฉาก๊วยขอเคลียร์ขอแลกเปลี่ยนคดีเหรอจ๊ะว้ายทำไมไม่เอามาเคลียร์ละจ๊ะของจริงอย่างนี้นะคะ FC ก็ขอจบนิทานเรื่องริม ริมหนองหานก่อนนะคะ เรื่องหนึ่งเดี๋ยวพบกันใหม่นะจ้านิทานสนุกไหมจ้าสนุกก็กดหัวใจกันมารัวๆรัวๆจ้า